สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ FC ของคุณครูแมวเหมียว ทักทายตอนแลงๆ เลยเด้อ มื้อนี้เด้อ <laughs> อยู่ กทม. นะคะ อุ้ย มันมีเวลาว่างช่วงชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ นอนพักผ่อนรอลูกสาวนะคะ ก็เลยเบิ่งคลิปหลาย แล้วก็เบิ่งภาพนะคะ ที่จริงก็เบิ่งตั้งแต่มื้อกลุ่มปิดไลฟ์สดเพิ่นนั่นล่ะนะคะ ก็เลยบ่ทันมีโอกาสได้เว้า มื้อนี้ก็เลยอยากเว้าแหน่จักหน่อย เห็นภาพแห่งความประทับใจของน้อง หยังก็ น้องโซเฟีย เพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ กับน้องเอกชนม์วรินทร์นะคะ เพิ่นจับมงให้กัน จับมง มงกุฎของน้องมันสิหล่นสิหลุดหรือจั่งใด เวลาคล้องมาลงมาลัยนะ พากันเห็นศิลปินแต่ละคนพากันคล้องมาลัยเต็มคออะยะ คอสิหักพุ้นล่ะเนาะ พ่อๆ แม่ๆ แต่ละคนเห็นชื่อเจ้าของ <laughs> ก็ดีอกดีใจว่าอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของความสุขของลูกๆ นะคะ หลายๆ คนนะคะ อันนี้ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่นปิดฤดูกาลก่อน เพราะฉะนั้นถึงคิววงหนึ่งอะ เฮาก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้วงสองให้กำลังใจให้กับศิลปินหลายๆ คนนะคะ ฮักแพงหลายก็ได้หลายแน่นะคะ ตามที่เฮามีนั่นล่ะนะคะ ตามความฮักความแพง การให้กำลังใจ เห็นสองอ้ายน้องเพิ่นดูแลนะคะ บ่แม่นแค่น้องเอกกับน้องโซเฟียดอก จริงๆ ศิลปินหลายๆ คนหลายๆ ท่านเพิ่นก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ออนซอนมาลัยของฮักแพงแน่ ของโซเฟีย ของน้องเอก ทุกคนนะคะ หมานสู่คนนะคะ หมานสู่คน เป็นมื้อสุดท้ายของการแสดงของฤดูกาลที่ 1 ฤดูกาลแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการตั้งวงเนาะ เป็นวงใหม่ การจ้างงาน จ้างการแสดง ดนตรีแสงสีเสียง ป้าละระรานตา ถึงแม้จะมีศิลปินหลายๆ คนเพิ่นไปใช้หยังก็ ใช้ชีวิตการแสดง หรือเดินทางเส้นทางใหม่ ก็ดีใจนำเพิ่นที่เพิ่นได้ไปตามทางของเพิ่น ตามฝันของเพิ่น ไผอยู่ก็ให้ดังๆ ปังๆ คือเก่า ก็ยังอยู่เชียร์นะคะ คนใดเฮามักเฮาแพงเพิ่น เฮาก็ไปเชียร์คือเก่าหั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็จั่งใดก็ให้ฮักให้แพง ให้เห็นหยังก็เติบโตทุกคนทุกคน ให้มี FC มีศิลปิน โอ้ย ให้มี FC ให้มีคนฮักคนแพงหลายๆ นะคะ ในศิลปินแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ เอามาเว้าถึงน้องโซเฟียกับน้องเอกนะคะ ก็ถือว่าเฮาก้าวไปทีละขั้น ก้าวไปถึงแม้จะเป็นก้าวบ่ใหญ่ แต่เชื่อว่าในอนาคตวันข้างหน้าความโชคดีของเฮาก็สิมีมาคือกันกับเพิ่นนะคะ ก้าวทีละหน่อยนะคะ ถึงแม้จะเป็นก้าวบ่ใหญ่ แต่เฮาก็ได้ก้าวคือกันกับหมู่ เพราะฉะนั้นก็รอดัง ให้ดังๆ ให้ปังๆ ก็ในฤดูกาลหน้าก็บ่แน่คือกันเนาะ อีหล่าฝรั่งน้อยกับเอกชนม์วรินทร์นะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกดีๆ ที่คุณครูมอบให้กับบทเพลงก้าวบ่ทันใหญ่นะคะ กับภาพน่ารักน่ารักของสองอ้ายน้องเพิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
ก้าวยังบ่ใหญ่ค่อยๆก้าวไปด้วยใจมั่นคง เป้าหมายก็ยังดำรง ยืนยงสัตย์ซื่อในตัว เริ่มมาจากหนึ่งถึงร้อยค่อยไต่ให้ชัวร์ดิ้นรนสู้เพื่อครอบครัว ไม่ท้อไม่รอเวลา ก้าวทีละหน่อย ความฝันวันนี้มีอยู่ เกิดมาต้องสู้ ต้นทุนมีน้อยหนักหนา ขอบคุณแรงใจ คอยเชียร์คอยหนุนเรื่อยมา น้อยนิดมากล้วนคุณค่า นำพาส่งไปถึงฝัน เป้าหมายยิ่งใหญ่ ต้องไปให้ถึงตรงนั้น เหนื่อยยากลำบากฝ่าฟัน สร้างฝันจนถึงเส้นชัย จะไม่ยอมแพ้ แม้มีเรื่องราวมากมาย ลูกขอตั้งมั่นเอาไว้ ขอไปให้ได้ให้ดี พ่อแม่รอหน่อย รอลูกไปสู้อีกครั้ง ครานี้ให้ดีให้ดัง ให้ปังสมดังตั้งใจ ขอบคุณทุกคน ที่คอยจับมือกันไว้ กลมเกลียวเข้าเหนียวแน่นใน ส่งให้ถึงฝัน แน่เดือ เป้าหมายยิ่งใหญ่ ต้องไปให้ถึงตรงนั้น เหนื่อยยากลำบากฝ่าฟัน สร้างฝันจนถึงเส้นชัย จะไม่ยอมแพ้ แม้มีเรื่องราวมากมาย ลูกขอตั้งมั่นเอาไว้ ขอไปให้ได้ให้ดี พ่อแม่รอหน่อย รอลูกไปสู้อีกครั้ง ครานี้ให้ดีให้ดัง ให้ปังสมดังตั้งใจ ขอบคุณทุกคน ที่คอยจับมือกันไว้ กลมเกลียวข้าวเหนียวแน่นใน ส่งให้ถึงฝัน แน่เด้อ